Double tap เลยหูยหัวใหญ่มาก อืมจุ่มใกล้ๆโอ้โห ว้ายอุ้ย ใหญ่มากเพื่อนๆมา มากินซอยจุ๊กุ้งกับผักมีดอกรอบสวนกันครับ ซอยจุ๊กุ้งกับดอกมะม่วงสดๆนี่ดอกมะม่วงสวยๆดกมากเพื่อนๆโอ้โหปีนี้มะม่วงน่าจะดกน่าดูอ๋อ กุ้งก้ามกรามวันนี้เราได้กุ้งก้ามกรามน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเอง แซ่บๆ หวานจ่อย ขอ double tap อืม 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 หอมเปรี้ยว อร่อย ใครที่ไม่เคยต้องลอง ซอยจุ๊กุ้งกับดอกสะเดาโอ้โห ฤดูนี้ฤดูสะเดา <laughs> มาขอ double tap เลยหูยหัวใหญ่มาก อืมจุ่มใกล้ๆโอ้โห ว้ายอุ้ย ใหญ่มากเพื่อนๆมา อืม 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 ซดน้ำหน่อย อืม สะเดาสดๆ อืม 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 เข้ากันซอยจุ๊กุ้งกับดอกกล้วยนี่ก็เรียกดอกกล้วยไม่ใช่หัวปีนะ ขออนุญาตวาง มา อืม อ่าแซ่บๆ แบบ อันนี้เป็น ดอกกล้วยน้ำว้านะเพื่อนๆโอ้โห ว้าย มา กินทีละตัวแล้วกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนี่รสเด็ดมากบอกเลย อืม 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 ขออีกตัว อืม อืม นี่ครับอืม อืม เต็มเครื่อง
เต็มเครื่อง